เหนือกว่า MILF ยังมี GILF หนุ่มวัย ยี่สิบสาม ตกหลุมรักยายเพื่อนวัย แปดสิบสาม ตัดสินใจสารภาพรักจนได้ลงเอย คือเพื่อนๆหลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า MILF กันมาก่อน ก็เป็นรสนิยมหลงรักสาวคราวแม่อะไรทำนองนี้ฮะ แต่เรื่องที่ผมจะนำมานำเสนอเนี่ยมันเป็นอะไรที่ beyond กว่านั้นฮะ เพราะอันนี้ไม่ใช่แม่ แต่เป็นยาย คู่รักคู่นี้กลายเป็นไวรัลขึ้นมาจากคอนเทนต์คล้ายๆสุ่มสัมภาษณ์คู่รัก โดยที่ตากล้องไปเจอกับหนุ่มวัยรุ่นเดินจูงมือกับสาวสูงวัย ตอนแรกก็คิดว่าเป็นยายหลานหรือไม่ก็แม่ลูก พอไปสัมภาษณ์ปุ๊บปรากฏว่าเป็นคู่รักกันเฉยเลย จากการสอบถามก็ทราบว่าฝ่ายหญิงเนี่ยชื่อว่าคุณยายไอโกะวัย แปดสิบสาม ปี ส่วนฝ่ายชายชื่อว่าโคฟุวัย ยี่สิบสาม ปียายไอโกะเคยทำงานเป็นนักจัดสวน แต่งงานมาแล้ว สอง ครั้ง มีลูกชาย หนึ่ง คน ลูกสาว หนึ่ง คน และหลานทั้งหมด ห้า คน หนึ่งในหลานทั้งหมดเป็นเพื่อนสนิทกับโคฟุ ทั้งคู่เล่าถึงที่มาที่ไปที่มาลงเอยกันว่าโคฟุเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับหลานของไอโกะ แล้วก็พบรักกันตอนที่โคฟุมาเที่ยวหาหลานที่บ้านบ่อยๆ ส่วนจุดเปลี่ยนที่ทำให้มาคบกันจริงๆ ก็มาจากทริปที่ดิสนีย์แลนด์ เป็นทริปครอบครัวของไอโกะ ส่วนโคฟุเนี่ยติดสอยห้อยตามมาด้วย เพราะสนิทกับเพื่อนก็ไม่รู้ว่าแอบหวังอะไรด้วยหรือเปล่า ช่วงที่คนอื่นในครอบครัวแยกย้ายกันไปเล่นเครื่องเล่นต่างๆ ทิ้งให้โคฟุอยู่กับยายไอโกะสองต่อสอง จังหวะนั้นเองท่ามกลางแสงอาทิตย์ที่กำลังตกดิน บรรยากาศสุดโรแมนติก นายโคฟุก็เลยตัดสินใจสารภาพความรู้สึกที่มีให้กับคุณยายไอโกะ ทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจคบกันมาตั้งแต่นั้น ล่าสุดบอกว่าทั้งคู่เนี่ยย้ายมาอยู่ด้วยกันสองคนแล้วฮะ แล้วก็ลงคลิปวิดีโออวดความหวานให้บรรดาชาวเน็ตได้รับชมกันอยู่เรื่อยๆในโซเชียลจนถึงปัจจุบัน